จากพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้คณะทำงานของหลักสูตรอัญมณีและเครื่องประดับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคิดค้นงานวิจัยขึ้นเพื่อสนองพระราชดำรัสของพระองค์ จนสามารถคิดค้นงานวิจัย ยาถมดำปราศจากตะกั่วได้เป็นผลสำเร็จ ส่วนประกอบของยาถมได้แก่ เงิน ทองแดง ตะกั่ว และกำมะถัน เป็นที่ทราบกันดีว่าตะกั่วมีพิษที่ร้ายแรง และมีข้อห้ามในการนำมาใช้งานในผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิด ทำให้เกิดการกีดกันทางการค้าจากต่างประเทศ ส่งผลให้เครื่องถมของไทยไม่สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ แต่จากความสำเร็จของงานวิจัยยาถมดำปราศจากตะกั่ว ทำให้เครื่องถมไทยสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้อีกครั้ง ยาถมคือส่วนที่เป็นสีดำในเครื่องถม ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้เครื่องถมมีสีสันอันสะดุดตา จากสีและลวดลายอันวิจิตรทำให้เครื่องถมมีความสวยงามเป็นโดดเด่น และแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้เป็นอย่างดี เครื่องถมของไทยมี สาม ชนิด ได้แก่ เครื่องถมเงิน เครื่องถมทอง และเครื่องถมตะทอง จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้สันนิษฐานได้ว่าเครื่องถมมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยมีศูนย์กลางการผลิตอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยในสมัยก่อนใช้สำหรับเจ้านายชั้นสูง หรือใช้เป็นเครื่องบรรณาการเท่านั้น แต่ต่อมาศิลปะเครื่องถมเริ่มสูญหายไป จนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงฟื้นฟูศิลปะเครื่องถมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้โครงการศิลปาชีพ เพื่อให้เครื่องถมได้กลับมาเป็นที่รู้จักแพร่หลายอีกครั้ง ทางหลักสูตรอัญมณีและเครื่องประดับ ได้เล็งเห็นคุณค่าความสำคัญของศิลปะเครื่องถม จึงได้นำผลงานวิจัยยาถมดำปราศจากตะกั่วไปเผยแพร่ให้แก่ชุมชน โดยมีจังหวัดสระแก้วเป็นเป้าหมายในการเผยแพร่งานวิจัยครั้งนี้ เนื่องจากมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา และมีแหล่งค้าขายที่สำคัญ อีกทั้งยังใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไม่นานนัก รายได้หลักของจังหวัดสระแก้วมาจากผลิตภัณฑ์ภาคการเกษตร แต่มีมูลค่าคิดเป็นเพียง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดเท่านั้น จึงเหมาะสมในการสร้างอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนภายในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้ว เพื่อเป็นการสนองกับพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจึงเริ่มดำเนินงานโครงการบริการวิชาการแก่ชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมเครื่องถมและเครื่องเงินไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดประชุมร่วมกับสมาคมเครื่องถมและเครื่องเงินไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยจัดให้มีการบรรยายเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ โดยประธานโครงการพร้อมด้วยวิทยากรจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและตัวแทนจากสภาหอการค้าไทย การจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้เรื่องเครื่องถม โดยจัดให้มีการแสดงเกี่ยวกับหลักสูตรอัญมณีและเครื่องประดับ และผลงานของนิสิตชั้นปีที่สี่สาขาอัญมณีและเครื่องประดับ พร้อมทั้งการสาธิตวิธีการทำเครื่องถมเบื้องต้น โดยวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง และเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดฝึกอบรมการทำเครื่องถมอีกด้วย การจัดฝึกอบรมนี้ จัดขึ้นเพื่อฝึกสอนให้ผู้เข้าอบรมสามารถผลิตเครื่องประดับเบื้องต้นได้ โดยได้แบ่งการอบรมเป็นสองช่วง คือการทำเครื่องเงินและการทำเครื่องถม ซึ่งในการฝึกอบรมนั้นได้ฝึกสอนเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนแรก และดำเนินไปทีละขั้นตอนอย่างละเอียด จนได้สำเร็จออกมาเป็นเครื่องประดับ โดยในระหว่างการอบรมจะมีวิทยากรคอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด และเมื่อจบการอบรมได้จัดให้มีการมอบใบประกาศนียบัตร เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้เข้าอบรม ในการศึกษาดูงานนี้ได้พาผู้อบรมและผู้สนใจจากจังหวัดสระแก้ว มาศึกษาดูงานร้านขายเครื่องประดับที่กรุงเทพบริเวณถนนข้าวสาร เพื่อให้ชาวบ้านจากจังหวัดสระแก้วได้เห็นถึงสภาพจริงของการค้าเครื่องประดับ ฐานลูกค้า รูปแบบของเครื่องประดับ และสามารถซักถามข้อสงสัยจากผู้ประกอบการได้โดยตรง เพื่อให้รู้และเข้าใจในการค้าเครื่องประดับ และโอกาสทางธุรกิจ และยังได้พาไปศึกษาดูงานที่โรงงานผลิตเครื่องประดับ เพื่อให้รับรู้ถึงขั้นตอนการผลิตเครื่องประดับ และรับฟังการบรรยายข้อมูลจากทางบริษัท นอกจากนี้ยังได้พาตัวแทนกลุ่มชาวบ้านจังหวัดสระแก้ว ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งถือเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตเครื่องถมของประเทศไทย โดยได้รับความร่วมมือจากกลุ่มต่างๆในพื้นที่ในการให้เข้าไปเยี่ยมชม ขั้นตอนการผลิตเครื่องเงินและเครื่องถม และเครื่องถมที่จำหน่ายอยู่ในพื้นที่นั้น เพื่อให้ตัวแทนชาวบ้านได้เห็นถึงคุณค่าและโอกาสทางธุรกิจของเครื่องถม เมื่อสิ้นสุดโครงการ ได้มีการจัดการประชุมสรุปการดำเนินงานร่วมกับผู้นำชาวบ้านในพื้นที่ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว สมาคมเครื่องผมและเครื่องเงินไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และนายอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว เพื่อสรุปการดำเนินงานและรับฟังข้อเสนอแนะจากทุกฝ่าย นอกจากนี้ยังได้มีการเยี่ยมชมที่พักอาศัยของชาวบ้านภายในพื้นที่อีกด้วย